ชายและหญิงบางครั้งก็ดูแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เหมือนคำว่าอะไรนะ ชายมาจากดาวอังคาร หญิงมาจากดาวศุกร์ ยอมรับเถอะว่าเราทุกคนต่างมีรูปร่างและขนาดที่ต่างกัน บุคลิก รสนิยม หรือแม้แต่สีผมก็ด้วย ซึ่งไม่ใช่การแข่งขันกันหรอก เราทุกคนมีความโดดเด่นเป็นของตัวเอง แต่เราก็ปฏิเสธความแตกต่างเชิงชีวภาพระหว่างชายและหญิงไม่ได้ เมื่อพูดถึงเพศชาย เราอาจไม่ได้มาจากดาวอื่น เท่าที่รู้แล้วนะ แต่ก็มีเรื่องมากมายเกี่ยวกับร่างกายเพศชายที่อาจทำให้คุณประหลาดใจ เอาล่ะ สวมเสื้อคุณหมอ และเตรียมหูฟังไว้ตรวจสอบความจริงแปลกๆของร่างกายเพศชายกัน เทสโทสเตอโรนเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของลักษณะกายภาพแบบเพศชาย ซึ่งรวมถึงการเติบโตของเส้นขนบนเรือนร่างผู้ชาย ตัวอย่างเช่น บนหน้าอกและใบหน้า แต่สิ่งที่ไม่เคยสังเกตกันก็คือ ความหนาของผิวหนัง และเรากำลังหมายถึงความหนาจริงๆ ด้วยระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสูงกว่า ผู้ชายจึงมักมีผิวหนังหนากว่าผู้หญิง 20-25% โดยเฉพาะอย่างยิ่งชั้นหนังแท้ที่อยู่ลึกลงไป สิ่งนี้ทำให้ผู้ชายมีผิวหยาบกร้าน และมีเนื้อสัมผัสหยาบกว่า นี่ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายได้เปรียบมากกว่า ความจริงแล้วผู้ชายจะสูญเสียคอลลาเจนในอัตราที่สม่ำเสมอกว่าผู้หญิง อย่างน้อยก็ในช่วงวัยหนุ่ม การสูญเสียคอลลาเจนส่งผลให้ผิวหนังบางลง หย่อนคล้อย และทำให้เกิดริ้วรอยง่ายขึ้น ดังนั้นยิ่งอายุมากขึ้น ผิวผู้ชายก็จะยิ่งบางลง ในขณะเดียวกัน ผิวหนาๆของผู้ชายกลับช่วยป้องกันริ้วรอยแห่งวัยได้ดีกว่า รวมๆแล้วก็มีข้อดีพอๆกับข้อเสียนั่นแหละ แม้ว่าผู้หญิงจะมีริ้วรอยแห่งวัยง่ายกว่า แต่กระบวนการชราภาพเมื่อมันเกิดขึ้นของผู้ชายจะเร็วกว่า และริ้วรอยจะมาเป็นร่องเลย ลองคิดภาพผิวคุณเป็นยางลบสิ ยิ่งยางลบหนา มันก็ยิ่งใช้ได้นาน แต่ถ้ามันสึกหรอหรือมีรอยแตก มันก็จะเห็นได้ชัด การดูแลผิวอย่างถูกวิธีสามารถช่วยรักษาผิวให้เนียน และมีสุขภาพดีได้ สิ่งที่สำคัญก็คือการทาครีมกันแดดเป็นประจำ แม้ว่าจะอยู่ในร่ม นี่ฉันคิดไปเองหรืออากาศในนี้มันร้อนกัน คุณอาจเคยเถียงกับเพื่อน หรือคนในครอบครัวเกี่ยวกับอุณหภูมิในห้อง ว่าควรเร่งหรือเบาแอร์ดี หรือเปิดพัดลมแทน โดยส่วนใหญ่แล้วเวลาอยู่ในห้อง ผู้ชายจะร้อนง่ายกว่า แม้ว่ามติเรื่องนี้อาจไม่เป็นเอกฉันท์แต่ก็มันก็ไม่ได้ผิด ตัวรับความเย็นหลักในผิวผู้ชายรับความรู้สึกช้า แต่ไม่ใช่ว่าผู้ชายถูกสร้างให้ไปอยู่ในแถบอาร์กติกหรอกนะ เพียงแค่พวกเขาทนทานต่อความเย็นได้มากกว่า นอกจากนี้เมื่อคำนึงถึงอุณหภูมิร่างกาย ระบบหมุนเวียนโลหิตก็ยังมีความต่าง ผู้หญิงมีอุณหภูมิภายในสูงกว่า และตอบรับต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิรอบๆได้อย่างฉับพลัน แต่ของผู้ชายจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง ซึ่งทำให้พวกเขาไม่รู้สึกว่าอุณหภูมิมีการเปลี่ยนแปลง เรื่องอุณหภูมิห้องไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทั้งสองเพศเห็นไม่ตรงกัน มาดูที่ดวงตากัน ผู้ชายมองเห็นช่วงสีน้อยกว่าผู้หญิง ดังนั้นในขณะที่ผู้ชายเห็นเป็นสีฟ้า ผู้หญิงอาจเห็นเฉดสีที่ละเอียดกว่า เช่นสีฟ้าลาเวนเดอร์ ในขณะเดียวกัน ผู้ชายกลับมองวัตถุที่เคลื่อนไหวอยู่ไกลๆได้ดีกว่า จึงไม่ได้มีแค่เรื่องสีหรอกที่ทั้งสองเพศเห็นไม่เหมือนกัน มีข้อมูลระบุว่าสาเหตุที่ทำให้ทั้งสองเพศมองเห็นต่างกัน ก็คือเทสโทสเตอโรน ผู้ชายมีตัวรับเทสโทสเตอโรนมากกว่าผู้หญิงทำให้เซลล์ประสาทในเปลือกสมองส่วนการมองเห็นทำงานต่างกัน ทฤษฎีของเรื่องนี้อยู่ที่วิวัฒนาการอาจเริ่มตั้งแต่สมัยเก็บของป่าล่าสัตว์ การมีสายตายาวช่วยให้สังเกตเห็นเหยื่อและสัตว์นักล่าได้จากไกลๆ ในขณะเดียวกัน ผู้หญิงก็อาจต้องแยกสีสันเพื่อหาเสบียงและเก็บของป่าที่อยู่ไกลๆ ทุกวันนี้แม้การเก็บของป่าล่าสัตว์จะไม่มีแล้ว แต่ผู้ชายก็ยังเห็นร้านอาหารโปรดได้จากระยะไกล ขณะที่ขับรถผ่าน นี่ยุคสมัยเปลี่ยนไปขนาดนั้นแล้วเหรอ ผู้ชายยังมีฟันที่ใหญ่กว่าเพื่อย่อยอาหารจานโปรดด้วย จริงอยู่ที่เรื่องของฟันในทั้งเพศชายและหญิงนั้นขึ้นอยู่กับมุมมอง แต่ผู้ชายมักได้เปรียบเรื่องขนาดฟัน โดยฟันซี่ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือฟันหน้า และฟันเขี้ยว ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางกว้างกว่าและคมกว่า ซึ่งหมายความว่ารอยยิ้มของผู้ชายจะมีเหลี่ยมมุมและกว้างกว่าคำตอบของเรื่องนี้อยู่ที่วิวัฒนาการเชิงสรีระบัมพบุรุษแรกเริ่มของเรามีลำดับชั้นที่ชัดเจน ซึ่งหมายความว่าผู้ชายต้องเป็นฝ่ายกุมอำนาจ เหมือนกับลิงยุคนี้เป็นไปได้ว่าตัวผู้จะแยกเขี้ยวเพื่อข่มขู่คู่แข่งและผู้คุกคาม เขี้ยวที่ใหญ่กว่าเป็นสัญลักษณ์ที่น่าเกรงขาม แม้ว่าผู้ชายยุคใหม่จะไม่ทำพฤติกรรมดังกล่าว แต่ฟันที่ใหญ่นี้ก็ส่งผลให้ขนาดกรามกว้างขึ้น ซึ่งกลายเป็นลักษณะที่บ่งบอกถึงความเป็นชาย ในทางกลับกัน การยิ้มยิงฟันขาวมักเป็นสัญญาณแห่งความสุข ไหนยิ้มหน่อย ฟันขนาดใหญ่ไม่ใช่ลักษณะเฉพาะอย่างเดียวที่เกี่ยวกับปาก ฉันกำลังหมายถึงเสียงกรนและคำรามที่เกิดขึ้นได้ขณะนอนหลับ จริงๆ แล้วไม่ว่าเพศไหนก็นอนกรนได้ แต่ผู้ชายมีแนวโน้มที่จะกรนถึง 2 เท่า การศึกษาเรื่องนี้ระบุว่าผู้ชาย 4 ใน 10 คน มักนอนกรนเป็นประจำ นั่นคือ 40% ของผู้ชาย เทียบกับ 24% ของผู้หญิง แม้ว่าต้นตอการนอนกรนจะเกิดได้จากหลายสาเหตุ แต่ความเป็นชายก็ถือเป็นสาเหตุหลักอยู่ดี ในด้านชีววิทยา ผู้ชายมีทางเดินหายใจส่วนบนใหญ่กว่า และมีกล่องเสียงห้อยต่ำกว่า จึงมีพื้นที่ขนาดใหญ่ด้านหลังคอ ซึ่งช่วยขยายเสียงกรน ผู้ชายมักมีไขมันหน้าท้องมากกว่า เพราะอาจกินคาร์โบไฮเดรตเยอะกว่า น้ำหนักเลยมากกว่า โดยเฉพาะที่คอ หน้าอก และทรวงอก แรงกดที่ทางเดินหายใจเลยมากกว่าทำให้มีสิทธิ์ที่จะนอนกรน ซึ่งคนที่นอนด้วยอาจไม่ถูกใจนัก ส่วนใหญ่แล้วการกรนนั้นไม่เป็นอันตราย แต่มันก็อาจเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพที่ซ่อนอยู่ได้ สังเกตไว้หน่อยก็ดี ทีนี้คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมผู้ชายถึงมีเสียงทุ้มกว่า เสียงทุ้มกว่า เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับลำคอ กล่องเสียงที่ใหญ่กว่าของผู้ชาย มีผลต่ออวัยวะส่วนหนึ่ง นั่นคือลูกกระเดือก กระดูกอ่อนตรงลำคอนี้เกิดขึ้นเพราะกล่องเสียงที่อยู่ด้านหลังดันมันออกมา แต่ทั้งนี้ผู้หญิงที่มีกล่องเสียงใหญ่กว่าปกติ ก็สามารถมีลูกกระเดือกได้เหมือนกัน อย่างไรก็ตามเสียงก็จะยังคงมีความแตกต่างกันอยู่ เพราะเสียงของเราเกิดขึ้นจากกล่องเสียง กล่องเสียงขนาดใหญ่จะสร้างเสียงที่ทุ้มและดังกว่า เพราะมีเนื้อที่ให้การสั่นสะเทือนได้มากกว่า เนื่องจากขนาดลูกกระเดือกขึ้นอยู่กับขนาดกล่องเสียงด้านหลัง คนที่ลูกกระเดือกใหญ่จึงมีเสียงทุ้ม กระดูกอ่อนของลูกกระเดือกเป็นเกราะป้องกันไม่ให้กล่องเสียงบาดเจ็บ นอกจากนั้นมันก็ไม่มีหน้าที่อื่นๆ แต่ยังไงก็ไม่แนะนำให้ร้องเพลงสู้กับคนที่มีลูกกระเดือกใหญ่กว่า เพราะมีแนวโน้มว่าคุณจะตะเบงเสียงสู้เขาไม่ได้นะสิ ไหนๆก็มาอยู่แถวใบหน้ากันแล้ว มาดูที่ขนตากันบ้าง รู้ไหมว่าผู้ชายอาจมีกรรมพันธุ์ที่ทำให้ขนตาหนาและยาวกว่า พื้นฐานแล้วขนตาทำหน้าที่ป้องกันดวงตาจากสิ่งแปลกปลอมต่างๆ และยังเป็นส่วนที่น่าดึงดูดบนใบหน้าอีกด้วย เพราะงั้นต้องขอโทษสาวๆด้วย ที่ผู้ชายชนะขาดลอยด้านนี้ แต่ทำไมผู้ชายถึงมีขนตาที่ยาวกว่าล่ะ มันต้องย้อนกลับไปถึงสาเหตุของความเป็นชาย นั่นคือเทสโทสเตอโรน อย่างที่เล่ามา ผู้ชายมีระดับเทสโทสเตอโรนที่สูงกว่า จึงมีผลต่อการเติบโตของขนบนร่างกาย ซึ่งรวมถึงขนตา กลับไปยังหน้าที่หลักของขนตา มันเป็นการป้องกันรูปแบบหนึ่งที่ช่วยให้ดวงตาชุ่มชื้น ป้องกันไม่ให้ตาแห้ง และระคายเคือง และป้องกันดวงตาจากอนุภาคอันตรายในอากาศ เช่นฝุ่นและละออง ขนตาจึงเป็นองค์ประกอบที่ครบเครื่อง ทั้งเรื่องหน้าที่และความสวยงามเลย ในความแตกต่างเชิงชีวภาพ มันก็มีบางอย่างที่ทั้งสองเพศเหมือนกันอยู่มากกว่าที่คิด อย่างเช่น ต้องเลิกคิดได้แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเกิดขึ้นเฉพาะกับผู้หญิง เพราะในขณะที่ผู้หญิงตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ ผู้ชายกลับไม่รู้สึกรู้สา มันอาจไม่บ่อยขนาดรายเดือน แต่ผู้ชายประมาณ 26% ก็มีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนตามปกติ แม้ว่าสาเหตุของการเกิดอาจจะแตกต่างกัน แต่อาการก็มักคล้ายคลึงกันมาก ซึ่งสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงนี้เกี่ยวกับ ถูกต้อง เทสโทสเตอโรนไงล่ะ ระดับเทสโทสเตอโรนของผู้ชายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มและลดตลอดปี และเมื่อเกิดความผันผวนเหล่านี้ ก็อาจทำให้เกิดผลข้างเคียง เช่นเหนื่อยล้า เป็นตะคริว ประสาทไวขึ้น ขี้หงุดหงิด และอารมณ์แปรปรวน อารมณ์แปรปรวน ฮะ เราล้วนพบเจอกับมัน ดังนั้นทุกคนควรเข้าใจกันและกันให้มากขึ้น เมื่อฮอร์โมนของคนรอบข้างกำลังเปลี่ยนแปลงไป